กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับกราบสวัสดี กัน ยามสายๆของเช้าวันเสาร์นะครับที่ สิบห้า พฤษภาคมครับผมครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามครับผมครับ กราบขอบพระคุณ ทุกๆกำลังใจนะครับผมครับ ก็ขอฝากช่อง สัญญาไก่ย่างอีกสักช่องหนึ่งนะครับ เพื่อ เอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆครับผมครับ ฝากกดติดตามช่องสัญญาไก่ย่างนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผมครับ กราบขอบพระคุณหลายๆครับติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้มีการแจ้งเตือนนะครับผมครับ สูตรนี้นะฮะ ก็เดินยาวมา สิบกว่างวดนะครับหลุดไปงวดหนึ่งแล้วก็เข้าต่อนะฮะเข้าต่อ สูตร นะฮะหลายตัวสูตรเราใช้หลักแสน ทีแรกผมก็คูณสองคูณสองนั่นแหละฮะแต่ก็เลยเอาเป็นบวก สูตรนะฮะใช้หลักแสนบวก หลักร้อยบนสองครั้งนะฮะบวกสิบล่างสองครั้ง บวกสิบ ครั้งที่หนึ่งบวกร้อยครั้งที่สองบวกร้อยครั้งที่สามสองครั้ง นะฮะแล้วก็บวกร้อยครั้งที่สี่บวกห้าคงที่แล้วก็บวกหนึ่งบวกหนึ่งครับผมครับ งวดที่ผ่านมานะครับ สอง สาม สี่ นี่นะฮะที่ผมใช้ปากกาสีน้ำเงินขีดไว้ตอนตอนผมลงคลิปนะฮะ ผมบอกว่าสูตรนี้ชนทุกสูตรแต่ ที่เด่นที่สุดก็คือสามผมขีดให้สามคะแนน สามนี่ผมขีดให้สองคะแนนสี่นี่ผมขีดให้คะแนนหนึ่ง แล้วผมให้งวดที่ผ่านมาเม็ดเดียวสอง สี่ ปรากฏออกเจ็ด สอง สายวิ่งสายลูด ก็ได้นะครับสายวิ่งสายลูดงวดที่ผ่านมาก็ได้ก็ ขอบอกขอบใจกันก็กราบขอบพระคุณเช่นกันครับผมครับ แล้วงวดนี้ผมคำนวณเสร็จแล้วครับคือเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ งวดนี้คำนวณได้แล้วนะฮะหก เจ็ด แปดนะฮะ หก เจ็ด แปดสูตรนี้ก็ชนทุกสูตรครับ ชนทุกสูตรแต่ชนเยอะที่สุดก็คือเลขแปดนะฮะ หกกับเจ็ดนี่ เลขแปดผมให้สามคะแนน สูตรนี้นะฮะเลขแปดผมให้สามคะแนนเลขเจ็ดให้สองคะแนนเลขหกให้คะแนนหนึ่งแต่เลขหกนี่ก็ชนสูตรวิ่งบนตัวเดียวนะครับ นี่นะฮะสูตรนี้นี่ชน ชนกับสูตรบนสูตรอื่นๆนี่เยอะมากนะฮะ นะฮะอันนี้หก เจ็ด แปดก็ชนกับสูตรนี้เลยนะครับหก เจ็ด แปด นะฮะ อันนี้คืองวดที่ผ่านมาเขาหลุดแต่ผมก็ทำไว้เทียบนะฮะ นี่ฮะ เจ็ด แปด เก้านะฮะชน อันนี้ก็เดินหลายงวดนะฮะเนี่ย สูตรนี้ก็ชนที่เจ็ด แปด เก้าอีกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้างวด อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้สิบงวดรวดนะฮะ สูตรนี้ก็เก้างวดนะฮะ อะไรพับไว้ อันนี้ก็ชนที่หก เจ็ด แปดนะฮะ สูตรนี้ก็เดินมา หลายงวดนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สูตรนี้ก็สิบงวดรวดนะฮะ สูตรนี้ก็ชนที่ หก เจ็ด แปดนะฮะ ก็ไม่สามารถทราบได้นะครับว่า เขาจะมาตัวไหนนะครับ แล้วสูตรจะเดินต่อไหมอันนี้ก็ไม่สามารถทราบได้นะครับผมครับก็เป็นเพียงแค่การคำนวณนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมครับ คำเตือนครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมครับ พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณา นะครับผมครับ เผื่อพี่น้องชอบตัวไหนโดนใจตัวไหนนะฮะ สูตรนี้ก็ชนนะฮะที่ หกเจ็ดแปดนะฮะ หกเจ็ดแปดเก้านี่ก็ชนหลายสูตรนะครับ สายวินก็อาจจะนำไปวินก็ได้ครับหกเจ็ดแปดเก้านะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางครับผมครับ เวลาคำนวณก็ไม่สามารถทราบได้นะครับว่าเขาจะมาตัวไหน แต่สูตรหลายๆสูตรนี่เขาก็ชนกันนะฮะที่หกเจ็ดแปดนะฮะ ก็ ฝากกดติดตามนะครับผมครับ สัญญาไก่ย่างนะครับ เอาไว้เทียบ กับค่ายอื่นๆนะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับผมครับ ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้มีการแจ้งเตือนนะครับผมครับกราบขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม